มาบวชแล้วเอาหน้ากองเก่าลงเด้อหน้ากองเก่าลง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องมาอยู่ที่
เอารอบนอกเลยรอบภาษีรอบนอกเลยรอบนอกคนเลย
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
ลา ไทยลาลัก
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ
ไปทางกลับมา
หลวงพี่น้องเนาะหลวงกันเลย
ประเพณีไทยของเราแต่ก่อนนั้นผู้ชายทั้งหลายต้องบวชแทนคุณ ขอให้น้องจงช่วยอุดหนุน
เออ
เธอว่าลงบุญเถิดน้อ
เอาเดินครับเดินนะครับเดินเนาะ
ง ทุกเช้าทุกเย็นแม่นาคจะรอข้าวสวยให้พ่อ
รอบรอบก็ได้จ้ะเดิน
ดอกไม้บูชา น่าจะมันสวดมนต์ทุกวันโกนวันพระ
เออ เออ
ให้ธรรมะรักษา นวล น้องอย่าเชื่อคำให้เขาชวนน้องเอ๋ยอย่าด่วนตัดสินใจ เพียงสิบห้าวันไม่นานหรอกน้อง สัญญาที่ต้องรักษา ขอให้เชื่อพี่เธอแก้วตาไม่นานหรอกนะ ดวงใจ ขอให้น้องรักษานวลสงวนศักดิ์ศรี อย่าให้มีมนทิน เสียงสัญญาหน้าน้องคงนักกินน้องเอ๋ยอย่าลืมวันทำดี ไว้ที่อกพาใจน้องอย่าให้เลยละ
ใส่
ปากละพี่บ้านนา ขอให้เชื่อพี่เธอแก้วตาไม่นานหรอกนะพูดที วันนี้ลูกผมพาไกลพ่อแม่อย่าได้เลยละ
เออ เออ
ใส่ปากลูกปากนา ตั้งใส่สำนวนลูกจะลาพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกลาบวชแล้วเออ วันนี้ที่ห่มผ้าไตรน้องอย่าได้เลยละ ใส่ปากลูกปากนา ตั้งใส่สำนวนลูกจะลาพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกลาบวชแล้วเออ ขอน้องรักษาหวงสงวนศักดิ์ศรี อย่าให้มีมนที เสียงสักจากหน้าขอคงได้ยินน้องเอ๋ยละดี มันทำดี อ่าแล้วพอแล้ว
อ่าอีพ่อแม่นั่งลงกับพื้นเลยนั่งลงอยู่กับที่นั่นเลยเดี๋ยวรับพรก่อนเนาะอ่าก็แม่นั่งลงไปเด้อเดี๋ยวรับพรกันเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็ได้นะครับ
บรรยากาศครับทำขวัญนาคครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
รับพรก่อน นาอยู่กับ
เอวังบุญตุจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภามังคละอันประเสริฐล้ำเลิศจิตวัลยามทั้งหลายวันนี้ก็บนใสวันไตก็บดก่อนเป็นวันยอดแห่งพยาวันวันนี้ข้าพเจ้าทั้งสองพร้อมด้วยทีมงานก็ได้ทำการน้องเยี่ยมก่อนหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญกุศลในที่มันหน้าได้ตั้งอกตั้งใจบวชในคราวครั้งนี้จะไปป่ายย้ายบุญไปหายังอีป่อยไปหาปลวกไปหลวงหาเจ้าตีเจ้าแดนเจ้าตกเจ้าด้าเจ้าไห่เจ้านาเจ้ากอบในเวรก็เกิดไม่เกิดจะได้มาเกี่ยวข้องชะตาราศีกับครอบครัวของพระนาคขอดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายจงมารับประสบบุญกุศลในคราวครั้งนี้พระได้รับของบุญของกุศลและของแม่ผายบุญเพื่อกับลูกกับหลานอยู่ดีมีสุขพ้นทุกข์หายโศกพ้นโรคหายภัยประกอบกิจสิ่งใดก็ขอเจริญก้าวหน้าขอเจริญรุ่งเรืองจะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ตลอดปลอดภัยจะไปตั้งน้ำก็ดีตั้งบกก็ดีตั้งอากาศก็ดีขอได้แคล้วคลาดขอท่านทั้งหลายจงมีอายุมั่นยืนนานได้อยู่กินตามกับจูศาสนาดังพระศรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเสียงจีรการ
บุญประป่าเอฟซีพ่อใหญ่สำลีสุขุมสุขนะครับ ได้ผ่านมาเจอคดีเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขครับผม
นันตนานัตุจังมีตั้งแต่ดีหลี นิธิตังปณิตังตุมังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจโนปรณโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวัฏตุสัพพะโลโกวินัสสันตุอายุวันโนสุขังพะลัง ครับก็เป็นอันจบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะตามคณะวันนี้นะครับ
ทำขวัญนาคครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมก่อนก่อนส่งนาคเข้าโบสถ์ครับ
ในฐานะจะได้พักผ่อนสักคำว่าประดันเจียงว่าได้ พิธีกร เอาไว้นี่เด้อ
อ่าตอนนี้เสร็จสิ้นพิธีเจ้าคณะแล้วนาคจะ อ่าพักผ่อนตามอัธยาศัยห้องน้ำท่าว่าจะใดก็อ่าท่านพระครูครับจะได้อ่าเดี๋ยวโยนหน้าที่ตรงนี้ให้พระครูแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
อ่า ตัวแม่เตรียมพ่อป่าป้าไอ้ไทยเด้อ
ทำขวัญนาคครับผมเสร็จสิ้นแล้วครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
ขอบคุณเด้อพ่อหมอ อาจารย์เสมกับพ่อหมอนันกิ่งครับ เดี๋ยวขอเออหน้า ไปล้างหน้าทั้งหมดเนาะเอาแป้งเอาลิปตาปากไปอย่างทั้งหมดออกจากหน้าเพื่อเรียบร้อยเนาะเพื่อเวลาหน้าเข้าห้องน้ำห้องท่าห้านาทีเชิญหน้าลุกเลย ลุกก่อนเนาะเอาสวยดอกเอาเน็บไว้ที่ใบสีท่านเลยเนาะกลวยดอกไม้เอาไว้ที่ใบสีท่านนะกลวยดอกไม้ไว้ที่ใบสีส่วนผู้ปกครองของพ่อนาค เราจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็เข้าได้แต่ฟังดังนี้เด้อ เดี๋ยวจะคือนะพ่อ นะพ่อนาคได้ถือตาลปัตรกับถือบาตรเนาะตาลปัตรกับบาตรส่วนแม่นาคนั้นถือผ้าไตร แล้วมันจะมีพานน้อยเราพานน้อยอยู่พานหนึ่งอันนี้เราคือเอาใส่ผ้าไตรพร้อมที่ครอบไตรไปก็ต้องเอาพานแว่นฟ้าไปเด้อพ่อนาคก็ต้องเอาขาตั้งตาลปัตรไปเอาเฉพาะตัวตาลปัตรอย่างเดียวแล้วไปรออยู่ที่บริเวณหน้าหอสมุดหรือว่าต่อรถต่อท้ายนะของรถแห่ได้เลยเนาะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
นะเพื่อจะได้จัด เนาะลำดับ